ใครจะคิดว่ามีวัดเก่าแก่กว่า 300 ปี ซ่อนตัวอยู่ท้ายซอยแบบนี้ มีพระให้ไหว้ มีพญานาค มีถ้ำให้ลอด มีเรื่องเล่าที่คนรุ่นเก่ารู้ แต่คนรุ่นใหม่อาจไม่เคยได้ยิน
พญามุจลินท่านอยู่กับวัดของท่านอยู่แล้ว
อ๋อ
อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเรา
เราสร้างองค์ท่านขึ้นมา
เที่ยววัดกลางกรุงที่ยังคงความเงียบสงบ
คอนโดที่ล้อมรอบไว้แต่ว่าในตัววัดเองก็ยังมีความสงบร่มรื่น
ที่นี่ วัดนาคปรก
น้าตึ๋ง
น้าตึ๋งมาอยู่ตรงถนนเทอดไทยนะครับ ตอนนี้น้าตึ๋งอยู่หน้าปากทางเข้าวัดนาคปรกนะครับ จะมาไหว้พระที่นี่ซะหน่อยไปครับเดินเข้าไป ไหว้พระในวัดนาคปรกกันครับ
ซอยเทอดไทย 49 ที่นี่มีวัดเก่าแก่อายุเกือบ 300 ปี ซ่อนตัวอยู่ท้ายซอยนี้ คนแถวนี้รู้จักกันดีในชื่อว่า วัดนาคปรก มีเรื่องเล่าหลายอย่างที่คนรุ่นเก่ารู้ แต่คนรุ่นใหม่อาจไม่เคยได้ยิน วัดนี้มีพญานาค มีถ้ำให้ลอด วันนี้น้าตึ๋งจะพาเดินช้าๆ ไปไหว้พระ ไปฟังคนพื้นที่เล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง เผื่อว่านอกจากการที่เราได้มาทำบุญ เราอาจได้อะไรกลับไปมากกว่านั้นก็ได้นะครับ
เนี่ยครับเข้ามาถึงด้านในเขตบริเวณวัดนาคปรกแล้ว สงบเงียบดีเหมือนกันนะ เขามีที่จอดรถกว้างขวางเหลือเฟือเลยนะครับสะดวกมากสำหรับใครที่จะนำรถยนต์ส่วนตัวมาเนี่ย ด้านหลัง background เป็นคอนโดสูงตระหง่านค้ำฟ้าเลยครับ
พอเดินเข้ามาในวัด จุดแรกที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือมณฑปหลวงปู่ชู ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมายาวนาน ใครๆที่มามักจะไม่พลาดแวะไหว้ขอพร ก่อนที่จะเดินเข้าไปยังจุดอื่นๆภายในวัด
เข้ามาซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือก็เป็นรูปปั้นพญานาคครับ ผมคุยกับคุณพี่อะไรอยู่ครับ
ผมชื่อพจน์ครับ ท่านมาดลจิตดลใจท่านแต่ว่าท่านเลขา ให้สร้างอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเข้ากับวัดนาคปรกด้วยก็เลยสร้างเกิดเป็นนิมิตหมายและอีกอย่างวัดนาคปรกก็คือพญานาคอยู่แล้ว
อ๋อคำว่าพระนาคปรกก็คือองค์พระพุทธรูปเนี่ยมีพญานาคปรกไว้
ครับผม
แล้วพญามุจลินนาคราชล่ะครับ
พญามุจลินท่านอยู่กับวัดของท่านอยู่แล้ว
อ๋อ
อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเรา
เราสร้างองค์ท่านขึ้นมา คือท่านอยู่ที่นี่อยู่แล้ววัดนาคปรกไง
ผมก็ลืมตรงนี้ไป
ปกปักรักษาคุ้มครองผองภัย
คุณพี่เขาบอกให้ไปลอดถ้ำเบี้ยแก้ เข้าด้านหน้านะ พระเจ้าเปิดโลกนะครับ อันนี้เป็น องค์พญานาคครับ ถ้ำเบี้ยแก้นาคราชเนี่ยครับที่พี่เขาแนะนำมา ให้มาลอดถ้ำเบี้ยแก้นะครับก็อธิษฐานกันก่อนนะครับ ไปครับ เขาทำดีเลยนะลอดเข้ามาปุ๊บ ระบบไฟอัตโนมัติทำงานเลยนะครับ จะมีเบี้ยแก้ เนี่ยให้ดูใกล้ๆนะฮะ แล้วก็ สามารถอธิษฐาน สิ่งที่ปรารถนานะครับ เนี่ย สาธุ อันนี้เป็นทางออกนะครับ
นี่คือบริเวณขององค์พญานาคาและพญานาคี สองผู้คุ้มครองแห่งวัดนาคปรกที่หลายคนเชื่อว่าจะช่วยปกปักรักษาทั้งเรื่องโชคลาภการงานและครอบครัว รูปปั้นของทั้งสองท่านประดิษฐานอยู่อย่างโดดเด่นสง่างาม ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลเมตตาในแบบที่ใครเห็นก็อดไหว้ไม่ได้ บางคนตั้งใจมาขอพรเรื่องค้าขาย บางคนก็ขอพรเรื่องความรัก แต่ไม่ว่าจะขออะไรเชื่อว่าท่านจะรับรู้ ถ้าใจเราศรัทธาจริง จากองค์พญานาคแค่เลี้ยวมาทางขวามือ เราก็จะพบกับอีกจุดสำคัญของวัดนาคปรกนั่นก็คือพระพุทธรูปปางนาคปรกซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในวิหารหลังนี้แต่ที่นี่ไม่ได้เหมือนกับที่อื่นนะครับเพราะว่าพระนาคปรกองค์นี้ไม่ได้อยู่ในท่าขัดสมาธิเหมือนที่เราคุ้นตาแต่เป็นปางมารวิชัยซึ่งหาได้ยากมาก องค์พระดูสง่างามใหญ่โต และถือได้ว่าเป็นพระนาคปรกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ใครที่เกิดวันเสาร์นี่คือพระประจำวันเกิดของคุณมาที่นี่แล้วก็อย่าลืมแวะกราบไหว้ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ
เดี๋ยวน้าตึ๋งจะลองถามคนแถวนี้ดูนะครับว่า วัดนาคปกนี่คนเข้ามาไหว้อะไรกันเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวลองถามพี่คนขายลอตเตอรี่ดูแล้วกันนะฮะสวัสดีครับรบกวนหน่อยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะผมเห็นคนมาไหว้กันเยอะแยะเลยเขา
ว่า ครับผม
มาไหว้อะไรกันนะฮะ
คือวัดนาคปกก็มีหลวงพ่อนาคปกซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์ นะเพราะฉะนั้นก็สายมูก็จะมากันเยอะ ก็มีสโลแกนวัดนาคปกนี่ก็คือมาด้านหน้าเนี่ยคือหลวงปู่ชูคงชูนามในมณฑป หลวงพ่อนาคปรกในวิหารหลวงพ่อพระประธานในอุโบสถนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อโตในวิหารหลวงพ่อโตนะครับผมวิหารหลวงพ่อนาคปกเนี่ยเจ้าสัวฟุกแซ่ตันท่านได้บูรณะและก็สร้างเพื่อให้เป็นที่ระลึกแก่ภรรยา เพราะฉะนั้น ท่านที่มาแล้วอธิษฐานให้อธิษฐานความรักนะเพราะว่า เจ้าสัวฟุกแซ่ตันนี่สร้างให้ภรรยาก็คือบ่งบอกถึงความรักนั่นเองนะครับ
อ๋อ
เดินรอบข้างๆจะมีพระประจำราศีปีเกิดเองนะในวิหาร มาง่ายครับวัดนาคปกส่วนมากก็มาทาง BTS สำหรับท่านที่ไม่ได้รถส่วนตัวมาลงที่สถานีวุฒากาศหรือ MRT ที่ลงที่สถานีบางหว่าเดินเข้ามา
แล้วถ้ามาจากตลาดพลูฮะ
ตลาดภูก็รถเมล์สาย 4 และ 2 แถว
ถ้าเอารถยนต์ส่วนตัวมาก็สะดวกนะมีที่จอดรถกว้างขวาง
ก็สะดวกมีที่จอดครับผม
ที่คนมากราบไหว้กันนี่โดยมากเขามาขออะไรกันฮะ
หลวงปู่ชูคงชูนามนี่ก็เรื่องสุขภาพ หลวงพ่อนาคปกนี่ก็อธิษฐานเรื่องความรักหลวงพ่อเจ้าสัว หรือพระประธานในอุโบสถนี้ก็คืออธิษฐานการงานการเงินนะครับผม
ผมเห็นมีรูปปั้นพญานาคนี่คือเขาสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่อะครับ
สร้างมาประมาณ3 ปีแล้วนะครับผมเดิมทีวัดนาคปกเนี่ยคนมาจะไม่ค่อยรู้จักแต่วัดปากน้ำมาจะเดินผ่านไปผ่านมาขับรถผ่านแต่ทุกวันนี้ตั้งแต่สร้างพญานาคมาคนก็มากันเยอะ นะครับผมโดยเฉพาะสายมูก็มากันนะครับอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของกรุงเทพต่างชาติจะมีมาตลอดครับ
รู้สึก
จะมีเส้นนี้คือเส้นที่ปั่นจักรยานของนักท่องเที่ยว
อ๋อ แหมใครแวะมาวัดนาคปกก็มาพูดคุยกับคุณพี่ปาล์มนาคปกได้นะครับ
ครับมาที่นี่ผมก็เป็นตัวแทน ขายใบสมัครเศรษฐี นะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจใบสมัครเศรษฐีนี่ใช่ไหม
ครับผมแล้วก็
อ๋อใบสมัครเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับผมเป็นเศรษฐีหลัง4 โมงเย็นนะครับ
โอเค
สู้ชีวิตครับ
นะ
ขายลอตเตอรี่ก่อนที่วัดนาคปก ความเนี่ยโดนบันดาลใจให้หนูได้สู้ชีวิตครับ
ขายไงอ่ะ
ถุงละ50ครับ
เอาถุงเดียวถุงเดียว ถุงเดียวเดี๋ยวผมไปโอนที่ไหนนะ
เนี่ยร้านลอตเตอรี่ ที่พ่อคุยครับ
อันนี้50เนี่ยเดี๋ยวผมโอนให้100เลยนะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณคุณพ่อฮะบุญรักษา
พี่ปาล์ม
ครับ
ผมโอนให้เขา100
ครับ101ฮะ
100 100นายณัฐพัฒน์จันทร์ส่องล่าโอเค เดี๋ยวน้าตึ๋งพาเดินไปดูวัดนางชีหน่อยดีกว่า ไปครับเดินทะลุไปตรงนี้ครับวัดนางชี เดินทะลุไปวัดนางชีดูซิว่าที่วัดนี้เขามีอะไรบ้างนะ โอ้สงบเงียบมากวัดนางชีก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิหาร ของวัดนางชี ไหว้หลวงพ่อดี พระวันพุธนะครับ เมื่อกี้พระวัดนาคปกเป็นพระวันเสาร์ เนี่ยเป็นเหมือนศิลปะจีนนะครับ ผสมศิลปะจีน เป็นวัดเก่าแก่ วิหารมีสองหลังนะครับเป็นศิลปะจีนทั้งคู่เลย เราเข้ามาในวิหารนี่น้าตึ๋งเข้ามาด้านหลังมั้งเนี่ย วิหารมีสองหลังนะครับ ตึงพาเดินมาดูอีกหลังหนึ่ง เนี่ยดูสิมีตุ๊กตาจีนด้วย วิหารหลังนี้มีพระพุทธรูปประจำวันพุธ วัดนางชีในปีพ.ศ.นี้เหมือนว่าจะถูกซ่อนตัวอยู่ภายใต้คอนโดที่ล้อมรอบไว้นะครับแต่ว่าในตัววัดเองก็ยังมีความสงบร่มรื่น ถ้ารู้สึกเหนื่อยหรือร้อนกระหายน้ำก็แวะตรงนี้ได้เลยนะครับนาคราชคอฟฟี่เป็นร้านกาแฟเล็กๆมีมุมให้นั่งพักร้อนทานกาแฟ นาคราชคอฟฟี่ มีแอร์เย็นๆให้นั่งพักได้เลยนะครับในนี้ EP นี้ bye bye ไปด้วยวัดนาคปรกนะครับ อยากให้น้าตึ๋งแวะไปที่ไหนอีก บอกมาได้เลยนะครับน้าตึ๋งจะพาไปนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามในทุกช่องทางของน้าตึ๋งไว้ได้เลยนะครับ พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ bye bye ไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ